สวัสดีครับ ผมเซลล์แขก Honda BigWing อุบลนะครับผมวันนี้ก็จะมาอัปเดตโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดของทาง Honda BigWing อุบลนะครับกับตัวโมเดล CBR ห้าร้อย อาร์ นะครับผมซึ่งมีการปรับส่วนลด voucher ให้เพิ่มขึ้นมานะครับผมก็เบื้องต้นนะครับผมในส่วนของตัว CBR ห้าร้อย อาร์ ของเรามีให้ทั้งหมด สอง สีนะครับจะมีสีดำนะครับแล้วก็สีแดง โปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนกรกฎาคมนี้นะครับก็เพิ่ม voucher ให้อยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับลูกค้าใช้นำมาเป็นส่วนลดเงินดาวน์ได้เลยนะครับผมฟรีทะเบียนพรบประกันภัยชั้นหนึ่งให้นะครับผมลูกค้าดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์จ่ายรับรถเพียงแค่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผ่อนเพียงเดือนละ สามพันเก้าร้อย ห้า บาท หกสิบ งวดนะครับเท่านั้นยังไม่พอผมยังมีโปรโมชั่นพิเศษแถมให้อีกนะ ผมแถมฟรีให้เลยนะครับสำหรับกันรอยเรซินนะครับผมสามจุดนะครับผมข้างถังนะครับ กลางถังแล้วก็ฝาถังแถมฟรีให้เลยนะครับหนึ่งชุดเท่านั้นยังไม่พอนะครับ ผมแถมฟรีหมวกกันน็อกให้อีกหนึ่งใบนะครับสำหรับลูกค้าที่จองแล้วก็รับรถภายในสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับโปรโมชั่นพิเศษนี้สำหรับเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจ CBR ห้าร้อย อาร์ นะครับถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า หก หก สอง สาม Honda BigWing อุบลเท่านั้นนะครับ